มาอีกแล้ว ก๋วยเตี๋ยว มาปรุงกันเลยจ้า มาใส่ปลาร้าสูตรเด็ดไปเลย โอ้โห มา จัดไป จัดไป ปรุงไป ปรุงไปเลย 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 น้ำตาลนิดเดียวพอ ขอนิดเดียวพอ มาพริกหน่อย พริกหน่อย นิดหน่อย เอานิดเดียวพอ นิดเดียวพอพริก ต่อไปถั่ว ถั่วสักนิดนึง เอา แล้วก็คุเล่ คุเล่ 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 คุเล่ไป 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 เอา ไม่พออีก เติมพริกนิดนึง เติมพริกนิดนึงครับ เติมพริกนิดนึง มา ซดกันเลย อื้อหือ เห็นแล้วเปรี้ยวปาก มาเลย เอาไข่มาอีก ใส่ไข่ไปอีก เอา ไข่ เอา ซื้อมา 20 บาท ห้าฟองนะฮะ ไข่ข้างครับ ไข่ข้าวครับผม ซื้อมา 20 บาท หมดนะครับ หมดนะครับ แต่โชว์แค่สามฟองพอครับผม <laughs> มากันเลย น่ากินไหมจ๊ะ อ้าว จัดสิครับ รออะไรล่ะ โอ้ย คำใหญ่ๆ เน้นๆ ไปเลย <laughs> มาเลยเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงมาเลย เอาต่อ ต่อเส้น ต่อด้วยเส้น กินไปเลย เอา อีกลูกหนึ่ง แหม ลูกเล็กจังเลยนะ ลูกเล็กจังเลย โอเค ขอบคุณมากครับ